ถ่ายคนละฝั่งพี่น้อง อันนี้อยู่ไกลกันแน่เด้อจ้ะเพราะว่ามันไปยากจ้ะ ก็เลยได้ไปคนละฝั่งเอางัดขึ้น โอ้ โอ้โอ้โอ้จะเฝ้าจะเฝ้ากำลังไป เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น เบิ่งพุ่น ก็สิ ย่างไปหากันเนาะจ้ะอยู่ไกลกันอยู่คนละฝั่งจ้ะ ไอ้ มันไปยากพี่น้องทางมายาก ขาเบิ่งแต่กล้องปฏิคุยลุยบึบลงเนาะพี่น้องโอ้ย
สวย
นี่จ้ะ ตัวสวยๆเลย
เคยมาครั้งแรกมั้งเนี่ย
นี่จ้ะมาครั้งแรกนี่หมอง
ติดตามไปน้ำกันด้วยครับพี่น้องอย่างเงี้ยครับตับไก่
ตาม นี่จ้ะเงี้ยจับไก่จ้ะ
มาหากันไปไทยฟังผมมันอยู่ไกลหมด นี่ครับไปน้ำกันเลยครับ
ลุ้นไปน้ำกันจ้าแค่นี้กันนะจ้า
เอาสู่เขาใส่ลุง
ตีปลาเหมียงนี่บ่ได้เนี่ย
ตีเอาให้มันได้ที่ละ สู่เขาคุณสองคนครับคุณ เอา
เฮ็ดเบ็ดไหม
ละ ตีเบิ้ง
ปลาน้อย
ว่าหมุนย้อนลงไปที่เกิดขึ้นได้ไหม
เนี่ย
หมุนได้ตีสันเดียวบางหันเดี๋ยวย้อนลงไปบางหัน ได้เฉย
ที่ปลาเหมียงนี่ได้ปลาหมึกเนี่ยไปสามอันเลย
ยาสามอันละ เอาบักตาลหน่อยให้ล้วนหลายเถอะเอา บักตาลสูงริบลี่ เบิ้งเอามันได้ตัวนี้ไงเบิ้ง มาอีก
ปลาน้อยเย็น
นั่นแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นเด้ถ่ายดูเอ้ยว่าละตัว สวยไอ้เบิ้งนกขึ้นก่อน นกขึ้นโชว์นะโอ้โหสวยสวยแอดออดแอดออดแอด
สวยๆน้อยๆ สำนีบ่เอาแต่ก่อนเนี่ยโยนทิ้งเลย
น้อยๆออดแอดออดแอด โอ้โหใหญ่เจ้
อีหลี
ก่อนปล่อยทิ้งเลยเดี๋ยว
ปล่อยทิ้งเลยบ่เอาปักไปเหมียงใหม่
เออเอา อีกไอ้จักตัวเบิ้ง มันก็เดียวนี่นะเขาจะสามตัวคนนะ
ปลาน้อยกว่านั่น
ครับ เอาหน่อยเตะ ขึ้นไปถึงอีกว่าบ่เนี่ย
ปลาน้อยกวนบ่ได้
ไงขึ้นไปถึงเบิ้ง โอ้แต่แล้วมางัดขึ้นมันมาบ่ทันแล้วเอาเบิ้งพี่น้องตัวบักใหญ่พุ่นน่ะแต่ลุงที่ไปพุ่นอยู่ตี แต่เดี๋ยวเบิ้งโชว์เบิ้ง ป้านี่เจ้าแม่ครับของแท้เนี่ยบักใหญ่ๆเลยป่ะ ไป ระวังมือเด้อบักใหญ่ๆอ่ะ
ย่าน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 มือว่ะ
ของแท้ของแท้พี่น้อง
แต่กูถือตอด
ทอแขนน่ะ ป้าด
แต่กูถือปลากูยะยันเลย
หมุนกลับมาเดี๋ยววางแค่ดินก่อน เฮ้ นี่ เอา ตัวดอก จนชิ้นเนาะเอา ป้าดดุนเบิ้ง
หัวแต่มาบ่ได้ดอก
หัวตะมาหัวตะมาหัวจะออกเดินทางครับมาติดตามกันต่อไป พึบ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 เอาเป็นยังไง ปล่อยมันไหลไปก่อน เออเงี้ยเบิดเป็นไงจัดไหมโอ้ ดูไกลเลยเอาที่จะตอนเดินขึ้นอีกแล้วได้เบิ่งกระแดมตัวนี้สวยปะ
กลางกลางกลาง
ว้าตัวนี้ก็งามเนี่ยเอาไปพุ่นมันมีตัวใหญ่เป็นจำเนาะ
อืม
มันมีสองตัวแล้วครับ พุ่นหนึ่งไปพุ่นไกลๆพุ่น ไปรอเบิ่งมองดีครับ พุ่นไปน้ำกันนะครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งกันตอนดึงขึ้นนะครับมันทิมันที่ยาวโพด ปึ๊บนั่น โอ้ ตกใส่แล้วเนาะพอเห็นอีกแล้วพี่น้องมาที่นี่เอาปลามาโชว์เบิ่งครับมาที่นี่ เอาเลยเอาโชว์ไปโชว์น้องเลยเอา
ก็ได้หน่อย
คนละของคนละของ เอาเทเลย
เอ้า
ของใครของมันเอาใส่ลงก่อนเอา
กูเบิ่งน้ำอยู่กูแบ่งให้
เบิ่ง
บุญ
ปลาผู้เดียวเลยนะครับ
ได้หลายเจ็บอ่ะ
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
เสียมเสียม
เดี๋ยวเจอของง่ายกูอ่ะ
นี่ใส่ลุง อันนี้แต่แม่ใส่ลุงเอาจะแหลม บักง่ายๆขึ้นมาโชว์ดู
เดี๋ยวจะเทใส่น้ำแหลมเทมึง
เทโรดแล้วพี่ก็ได้ ข้างๆกัน กันแหลมครับเบิ่งเพิ่นพุ่นตัวปลาเลยครับ
โอ้
โอ้บักง่ายๆเนาะมันขวางมูอยู่เด้น่ะมันออกไปเนาะ
ขวางละงางปะ
สองตัวซ้ำไทยผมว่าตายซ้ำพุ่นน่ะ
นี่ออกบ่ได้ปะ
มันปลาดีนะ ไงเนี่ย
นอดปลาขาวเขาไปทิ้งไว้อ่ะ
ปลาขาว เออพุ่นพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับพุ่นพุ่นพุ่น ปลาเบิ่งตกเบ็ดธรรมดานะครับเบ็ด สองคนเจ้าแม่ พ่นชูนิ้วหน่อยสู้ๆพ่นเนี่ย
เป็นสิแหลม
พ่นน่ะอีหยังเนี่ย
บ่รู้
<laughs> เอาวันนภาเอาวันนภาโชว์ดู
อันนั้นเขาเอิ้นไอ้นี่อย่างว่า mini heart
มันโอ้นี่บ่ตายเด้ไหนเห็นบางตัวเห็นบ่ใส่ถังไว้
ปล่อยแล้วตัวไหนบ่ตาย
เออนี่
เออที่อาจจะไปปล่อยอยู่ใส่นั่นไว้เทให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนโชว์ผลงานก่อนมื้อนี้ ผลงานของมื้อนี้ นี่แล้วเท
ได้ไหมสาว
โอ้นี่นะครับ นี่หัวนภาของแม่บ้านปุ่น ตัวงามๆเลยนี่ นี่นะมาเบิ่งอันกองปันพูดเพื่อนเนี่ยพูดใครพูดมันเนี่ยมันก็แล้วอยู่ตัวสำไทยมันอยู่ยังไง
ลูกปลาพันปลาก็มีจ้า
เบิ่งกันด้วย ธรรมดาเลยครับพี่น้องของแท้นะครับ
เอาเบิดแล้ว
ตกเป็นล้วนเลยครับ ตกมือล้วนๆตับไก่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวพ่อตายกับไปปล่อยสะ มันติดตามมึงเรื่อยๆนะครับติดตกให้เบิ่งตลอดแหละต่อไปนี่เบิ่งเพิ่นเจ้าแม่ สองคน
ไปแต่เช้าตี
พาไปตก
5 มื้อน่ะ
เออตื่นเช้ามาปลุกกันหน่อยเด้อ
เอาบ่ให้สี
ก่อนไก่ขันรถมาติดตามมึงอีกต่อไปนะพี่น้องครับ